ลุงพลนะคะ ไอ้เสื้อแดงมันมาจากไหนไม่ทราบค่ะ ยายก็จะมา บุญโลก
หลานโป้ หลานโป้
หลานโป้ก็บ่เห็นดอกค่ะ จ๊ะเอ๋ ยาย ยาย ยายแม่ ยายครับ ยายครับ เอาอะไรมาให้ผมครับ ครับ โอ้ย เมื่อยดิ โอ้ คือใส่สีน้ำเงินแท้ เหนียวซับเหนียวเงินบ่ บ่พ่อเฒ่า พ่อเฒ่ารอด ชา ชา พีท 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 พีทแม่ พีท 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 น้ำลายเหยพอปานตัวหอสระเอียแท้ ฮะ บึน บึน พีท พีท
ไอ้
พีท
ถามหาไอ้ ไอ้บ่ทันเลิกโรงเรียน
พีท
ไอ้บ่ทันเลิกโรงเรียน
แม่จะเอาอันนี้มาให้บุญรอด เสือร้องไห้ เสือร้องไห้นะคะ เอ้ย เสือร้องไห้ ให้ ปลาช่อนชมสวนตัวเบ้อเร่อเลยนี่ อ่ะ เอาไปให้รถไปกินมื้อแลง
พอดีเลย
ใส่ถุงนะ ใส่ถุง
บ่ได้กับข้าว
อ่ะ
อิหยังตะไบอิหยัง
อาหาร อันนั้นนะ อ่ะ ขนมให้มันกิน
เอากินบ่ โอ้ย ยายไม่กินนม อ่ะ นั่งลง นั่งลงเด้อ กินบ่ นั่งลง ปล่อยมือ ปล่อยมือ ย่านตกซะเนาะ
บ่แน่ใจ ขี้มูกเช็ดหน่อยกว่า
จับเอา จับเอา อ้ำ
กินบ่เป็น
เออ
เอา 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 มันใหญ่โพดก็แกะให้มันเป็นคำตัว อู้ สับปะเลอะ
มันซิมเบิ่งนี่น่ะ เห็นเฮ็ดจัง เป็นไง
มันยังคือทำหน้าเป็นตาบ่แซ่บแท้ ฮะ ถั่วเหลือง
อบควันเทียนอีกต่างหาก ขนมเปี๊ยะ เที่ยว อ้ำเลย
แม่นยังคือกึกกากกึกกาก
เสลด
เสลดปังปอนบ่
บ่มีอันนั้น
อีรถเพิ่งนอนตื่นบ่เท่านะ
ตื่นนำกันทั้งสองนี่นะ
นอนตั้งแต่เช้าพู้
บ่แล้ว
ฮะ
บ่แล้ว บ่ได้นอนแต่เช้าเนาะ นอนช่วงเที่ยงช่วงบ่าย มันน่ะบ่มีอันนั้น น้ำเกลือล้างหูดัง มันก็เลยเสลดคักๆ คักๆ ตรงมันเบิดแล้วหมอเอาให้
เช็ดแน่ ขี้มูกมันก็เถอะ เอาไปเลยเช็ด เอา เตรียมพร้อมนะแม่ เป็นแม่ต้องเตรียมทุกอย่าง เพราะลูกเฮาเป็นคนแบบนั้น เฮาต้องเตรียม ไปคบปะคนน่ะ เขาจะรังเกียจลูกเรา ทำความให้มันสะอาดมั่ง ผิด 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 ตบมือซะ ตบมือ ตบมือเด้อ ตบมือไหม ตบมือกินป๋า ตบมือกินเก่า กินเก่า กิน อยากว่าบ่เฒ่าอันนั้นลืมไปซื้อมองให้มัน มันจะไหลจม ลืมไปซื้อมองให้พ่อเฒ่าทา พ่อเฒ่าทาก็สไลด์จม ก็สร้างเถาะ บ่ได้ไปเมืองจักเม็ด เอาบ่ถึงฮอนหูปาก อันนั้นก็ได้ แตกไปทั่วทีป เอายืนมาเนี่ย เอามันยืน ยืนเกาะอกดู เอา เอา เป็นหยังบะนี่ กินผู้เดียวจ้ะ กินผู้เดียว กินคนเดียว กินเลย ฮะ กินโลด บ่ต้องจ่งให้แม่มึงหรอก
กินโลด
เดี๋ยวมันจับกินอยู่ เอา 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 ตายแล้ว เอา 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 เออ
เช็ดนั่นละ
<laughs> เช็ดบ่มันวะ เช็ดบ่มันวะ
เช็ดนั่นละ กินหั่นกินน้ำเบิด กินโลด เปื้อนกระซ่างจังอาบน้ำ
เออ ใช่ เปื้อนกระซ่างแหละ อาบน้ำ พีดพีด
จังอาบน้ำ กินเลย
พีดพีด แม่บักละ ตบมือดิ
กินนะ
หุ่น หุ่น
อามเลย
หุ่น อาม อาม มาซั่นยายกินเด้อ ยายสิกินนำเด้อ มักขี้ไห้เฮ้ย
เจ็บนี่ เจ็บปะ ใหญ่ปะ ใหญ่ไหม ใหญ่ แม่บ่อยากกินโยด แม่นหยัง มันเป็นจังได มันเละบ้างวะ มอง มองแม่ปีให้ กินปะ
มันบ่กินนะ มัน
บ่อยาก
ต้องซื้อขนมอันนั้นให้มัน ขนมไปสั่งวะ
เขาซื้อ
เขียบกุ้ง
แจกแม่ ขนมแจก มันฝรั่งแจกนะ เขียบกุ้งมันเก็บปาก
นั่นมันเอาออกแล้วนั่นน่ะ
บ่กิน ใช่เหรอ บ่กิน
อ่ะ ตบมือ ตบมือ ตบมือแล้วละ ตบมือ ตบมือ ตบมือเร็ว อ่ะ แปะ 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 ดู